Ready ready ready
เออเอาตูดซักนงเด้อ
Ready go โอ้ยสามี
ถ้าจิบ ในกันเออบ่เจ็บ แจ็คสู้มือใส่กล้องอีกต่างหากพวกเอ้ย
Ready go
เออ
โดดน้ำโดดน้ำ
หักล่ากัน
Ready โดดมาหาเบเลย Ready
โดดพวกโดดไปพวกโดดไปทางนั้นพวก อีเขา
เอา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 
เร็วเร็ว
Ready
หักล่ากัน
เฮ้ย Ready Ready เอา Ready Ready เอา
หักล่ากันเลย
Ready
อ๋อจะโดดใส่น้องนั่น
Ready Ready
หักล่า
Ready go
พ่อ
เออ เอ้ยจะ บักมอนบักมอน ส่งมั่วถึงน้อง
แบบคนคน
ไอ้เจ้า จะ
น้อง เอาผ้าเอาผ้าห่มมามาถูกบ่พ่ออยู่บ่เธอ
แล้วอยากได้ผ้าห่มไม่เอาไม่จับ Ready go เอา ไม่กัดหรอกครับไม่กัด Ready go ไอเบโดดด้วย Ready go Ready go Ready
น้ำ
เฮ้ย
บอกแล้ว
เฮ้ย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  Ready go เบจะโดดแล้วนะ
อืมตั้ม
Ready ชู โอ้เหนื่อย เอ้ยชู
ตั้มตั้มตั้มนะคะเพิ่น ลากก็ธรรมดา
เอาตัวแตก
อืมบอกแล้ว
เจ็บไหม นี่เอาหมุนตัว กระโดดทวิต ม้วนหน้าทวิต โอ้
อืม
นี่ เฮ้ย เฮ้ยเอาเอาตกเลยเอ้ยจุ๊มโอ้เสียงกระเบื้อง อ่ะโดดมาข้างหน้าดิทีนี้ อ่ะโดดมาข้างหน้าสิทีนี้ โดดมาทางนี้อ่ะโดดมา อ่ะโดดมาตรงผ้าสีเหลืองนี่อ่ะโดดมา โอ้ยโดนยาย
อืม
เต้นด้วยเต้นเต้นก่อนโดดแล้วยืนขึ้น ยืนขึ้นเอา เอาขึ้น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 ไปเต้น <coughs> ขึ้นไปเต้นก่อน อ่ะขึ้นไปเต้น The view on the bus ก่อนเร็วขึ้นไปขึ้นไปเต้นก่อน นู่นอ่ะ view on the bus go round and round หันหน้ามาทางนี้หันหน้ามาทางนี้หันหน้ามาทางนี้ The wheel on the bus go round and round round and round round and round The wheel on the bus go round and round all to the town. The wheel on the bus go ปีกปีกปีกทำไงนะปีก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  go
ลากกันเลย
ปีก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  The wheel on the bus go ปีกปีกปีกบายบาย
ไอ้บายบาย
อ๋อบายบายยังยังไม่จบ ยังไม่จบไม่ต้องมาบายบายอ่ะขึ้นไปเต้นอีกขึ้นไปเต้นอีกเอาเพลงใหม่ทีนี้เอาเพลงใหม่
บายบาย
เอาเพลงใหม่เพลงอะไรนะอาชอบเพลงอะไรนะ บายบาย ขาบายบายอ่ะขึ้นมาขึ้นมาเอาเต้นเพลงใหม่เต้นเพลงใหม่ เต้นเพลงใหม่เพลงอะไรอีกนะ E I E I O นี่ก็เมียวเมียวแดเมียวเมียวแดเพลงอะไรอีก
แล้ว
View เอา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  animal animal The dog and the bus go bark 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 เต้นด้วย bark bark bark. The wheel on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheel on the bus go round and round all to the town. The oh The wheel on the bus go ch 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 E I E I O รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม E I E I O
มาเร็วมาพี่เร็ว
นี่ก็เมียวเอ้ยมาเต้นกัน E I E I O รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม E I E I O และทางในฟาร์มเขาเห็นฝูงหมู E I E I O ตรงนั้นก็อูดอูดตรงนี้ก็อูดอูดนี่ก็อูดนั่นก็อูดตุ๊กติ๊กก็อูดอูด
หมาป่าร้องยังไง
เอ้ยเฮ้ยหมาป่าร้องไง
หมาป่า หมาป่าร้องยังไง
หมาป่าร้องไง
โอ้
มามาลองให้ท่านผู้ชมดูดูหน่อยเร็ว หมูร้องไงหมู มามานั่งตรงนี้มานั่งตรงนี้ป๊าป๊าสัมภาษณ์หน่อยเร็ว หมูหมูร้องไงหมูอะ
อืมอืมอืม
ฮะอืม